สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะโอ้ผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับวันนี้ก็พามาชมเจ้า Yamaha YZF-R6 ปี 2020 นะ รถ rare item อีกแล้วนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวพามาชมรอบคันก่อนดีกว่า ต้องบอกเลยว่าเจ้า Yamaha R6 คันนี้ หรือรุ่นนี้นะ เป็นรถที่ไม่ผลิตแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งถือได้ว่าเป็นรถที่ rare item อีกหนึ่งคันนะ รถสวยนะคันนี้ แทบไร้ริ้วรอยนะครับ มาของแต่งมีอะไรกันบ้าง ซึ่งของแต่งคันนี้อาจจะน้อยหน่อยนะท่านผู้ชม มีชิวหน้านะครับ อุดกระจกนะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแต่งด้วย ด้านล่างใสๆนะ แล้วก็คันนี้จะแรปสติกเกอร์มานะท่านผู้ชม รอๆเครื่องแข็งใสๆนะครับ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นท่อไทเทเนียมนะ เป็นไวไปด้วย ของแอโร่สายลั่นเนี่ยถูกใจแน่นอนทรงนี้ ท้ายจะได้เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะ แล้วก็มีตาแมวด้วย สวยๆ ถังแทบไร้ริ้วรอยนะ ใสๆ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะ มาหน้าไมค์กันต่อเลยดีกว่า คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ 11,000 กว่าโลเท่านั้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อเลย เสียงเครื่องเงียบๆเลยครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันต่อเลยดีกว่าครับ พอเป็นพิธีนะท่านผู้ชมสองนี้ลั่นแน่นอนนะสำหรับเจ้า Yamaha R6 คันนี้เราจะเปิดราคาอยู่ที่ 365,000 บาท ซื้อสดลดได้อีกและดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะผ่อนอยู่เดือนละ 8,828 บาท 60 งวด ใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะ ก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราจะอยู่ตรงแยกปากเกร็ดนนทบุรี แล้วก็ใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายในร้านก็ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย ใครหารถ rare item อยู่นะ ต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ